สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน LINE พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียก่อติดบาร์เซโลนานะครับมาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม 2564 ติดตามข่าวสารของสโมสรครับวันนี้ยังคงเกาะติดอยู่กับตลาดซื้อขายนะครับเมื่อวานมีอัปเดตในหลาย ๆ เรื่องครับจากฟาบริซิโอ โรมาโนครับนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาก็ไปจัดรายการนะ Here We Go Podcast ของตัวเองนะครับซึ่งก็มีการพูดเชื่อมโยงมาที่บาร์ซ่าเนี่ยในหลากหลายประเด็นเลยไม่ว่าจะเป็นเซคิโอกุนอาเกโรนะครับโรนัลอาราโค ริกกี้โปชอุสมานเดมเบเล่นะต้องบอกว่าโอ้โหแบบครบถ้วนทั้งหมดเลยแล้วก็ยังคงอยู่กับกระแสของเนย์มาร์นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของสื่อฝรั่งเศสกันบ้างนะเพราะว่าในช่วง 2-3 วันมานี้เนี่ยเราติดตามกันแต่สื่อทางฝั่งสเปนมาดูกันซิว่าสื่อของฝั่งเปเชเนี่ยเขารายงานเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ ใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE @CTH123 หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศมียาท่าจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่าย123ช่วยขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้รวมไปถึง บริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจร White Maids and Right Bright นะครับเป็นบริษัททำความสะอาดใหญ่หรือว่าทำความสะอาดก่อนเข้าอยู่เป็นรายชั่วโมงหรือรายครั้งในราคาที่ใครๆก็สามารถใช้บริการทำความสะอาดได้แม่บ้านของที่นี่นะครับรับประกันเลยว่ามีการผ่านการคัดสรรจากเจ้าหน้าที่มีการตรวจประวัติอาชญากรรมทุกครั้ง ปลอดภัยแน่นอนมีให้บริการในกรุงเทพมหานครนครราชสีมาพัทยาชลบุรีพื้นที่ใกล้เคียงค่าบริการแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะครับสอบถามก่อนได้แล้วก็เจ้าของเนี่ยเป็นแฟนบาร์ซ่าด้วยนะให้บริการด้วยความจริงใจนะครับแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียเนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยยังไงก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ติดต่อได้ที่รายละเอียดในภาพเลยนะครับ ครับเรื่องแรกของเราวันนี้นะครับมาดูกุนอาเกโร่กันก่อนนะก็เรื่องราวของกุนเนี่ยเราพูดกันมาหลากหลายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่กุนเนี่ยมีการแจ้งกับเพื่อนร่วมทีมว่าเดี๋ยวเราจะมาบาร์เซโลนานะวันนี้นะครับก็ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเขาออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่าดูแล้วนะทิศทางของกุนตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะย้ายมาบาร์ซ่าค่อนข้างสูงนะครับเมื่อวานนี้โรมาโน่ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Here We Go Podcast ครับ โรมาโน่บอกว่าผมอยากจะบอกว่ากุนอาเกโร่เนี่ยมีความต้องการอยากจะย้ายไปบาร์เซโลนามากๆเลยเขากำลังผลักดันตัวเองเนี่ยให้ได้ย้ายไปบาร์ซ่าตอนนี้เขาแสดงเจตจำนงและว่าอยากจะเล่นร่วมกับเมสซี่ในฤดูกาลหน้าการติดต่อพูดคุยกันเริ่มต้นขึ้นแล้วแต่บาร์ซ่าจะยังไม่มีการตัดสินใจอะไรจนกว่าจะจบฤดูกาลดังนั้นเราต้องมารอดูกันว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะหาข้อตกลงร่วมกันได้หรือไม่แต่พวกเขากำลังคุยกันอยู่จริงๆนะแล้วก็จะมีการตัดสินใจเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลกุนอาเกโร่อยากจะไปบาร์ซ่ามากๆเลยตอนนี้การเจรจาทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งการเปิดเผยของโรมาโน่นะครับไปสอดคล้องกับทาง Sky Sport ที่รายงานเมื่อวานนี้ อันนี้ผมเปิดเว็บไซต์ของ Manchester Evening News นะเขาก็ไป according มาจากสื่ออื่นนะครับโดยหัวข่าวเนี่ยเขาบอกว่ากุนอาเกโร่ครับยินดีที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาเพื่อให้ได้ย้ายไปเล่นร่วมกับเมสซี่นะปัจจุบันนี้กุนอาเกโร่ครับได้ค่าเหนื่อยกับแมนซิตี้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งประมาณ 230,000 ยูโรอ่ะ 230,000 ปอนด์นะครับตีเป็นเงินยูโรก็ประมาณสัก 260,000 270,000 ต่อสัปดาห์แต่ตามแหล่งข่าวบอกว่ากุนเนี่ย ยินดีที่จะลดลงมาคือเกือบ 50% เลยจาก 260,000 270,000 เนี่ยลงมาเหลือประมาณสัก 150,000 160,000 ต่อสัปดาห์นะครับคือเพื่อแสดงความจริงใจว่า เราเนี่ยอยากจะมาเล่นร่วมกับพวกคุณจริงๆนะซึ่งตรงจุดนี้ถ้าเป็นไปตามที่สื่อรายงานนะครับโอ้โหอันนี้ต้องขอ ยอมรับต้องขอชื่นชมกุนอาเกโร่เลยเพราะว่า เราลองนึกภาพเล่นๆถ้าเกิดกุนอยากจะได้ค่าเหนื่อย เยอะๆเนี่ยเขาสามารถไปเล่นที่ เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขายินยอมจะลดค่าเหนื่อยเพื่อให้ได้ย้ายมาบาร์ซ่านั่นหมายความว่าตัวเขายังคงมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถเล่นในระดับสูงได้ นะครับแล้วดูจากฟอร์มเนี่ย ในช่วงหลังๆโอเคอาจจะเป็นตัวสำรองของแมนซิตี้นะครับแต่ดูจากฟอร์มเวลาได้โอกาสในการลงสนามเนี่ยผมยังเห็นว่ากุลยังคงทำได้ดีเสมอนะครับโอ้โหลูกยิงยังคงเฉียบขาดเหมือนเดิมนะคือผมว่าคลาสของเขาเนี่ยด้วยสิ่งต่างๆที่เขาผ่านพ้นมาตลอดอาชีพการค้าแข่ง ยังไงมันก็มีประโยชน์กับบาร์ซ่าไหนจะเป็นการเซ็นฟรีโดยที่ไม่เสียค่าตัวนะครับเพราะว่าจะหมดสัญญากับแมนซิตี้มันยิ่ง เห็นถึงประโยชน์ที่สโมสรจะได้รับจากตัวของกุนอาเกโรนะครับนอกเหนือจากนั้นไหนจะเป็นเรื่องของมูลค่าทางการตลาดที่จะติดมากับตัวของกุนเพราะอย่าลืมนี่คือนักเตะ นะเบอร์หนึ่งของแมนซิตี้นะครับถ้าเกิดไปถามแฟนแมนซิตี้ต่างประเทศว่าทีมชุดปัจจุบันนี้ใครที่ถือว่าเป็นตำนานของพวกเขา จะต้องมีชื่อของกุนอาเกโรแน่นอนครับเพราะว่านี่คือดาวยิงสูงสุดของสโมสรดังนั้นมันเป็นประโยชน์กับบาร์ซ่าอยู่แล้วหลายคนอาจจะพูดกันนะอันนี้ไม่ได้เป็นการดูถูกดูหมิ่นมาร์ตินเบรดเวทนะแต่แฟนๆพูดกันว่าแม้ว่ากุนจะอายุ 33 เนี่ย แต่ว่ากันตามตรงระดับคลาสหรือ ฝีเท้าเนี่ย อาจจะดีกว่าเบรดเวทด้วยซ้ำไป อันนี้เขาก็วิเคราะห์ตามฟอร์มไม่ได้เป็นการดูถูกดูหมิ่นหรืออะไร นะครับซึ่งตรงจุดนี้ก็อย่างที่โรมาโน่บอกเลยครับบาร์ซ่าจะตัดสินใจหลังจากจบซีซั่นนี้เนื่องจากไม่อยากให้สมาธินักเตะภายในทีมเนี่ยไปไขว้เขวเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมทัพ นะครับก็อยากจะให้โฟกัสกับเกมในสนามแต่เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปเปิดพวกบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายเนี่ยบาร์ซ่าเป็นเต็งหนึ่งในดีลของกุนอาเกโร นะก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปส่วนเมมฟิสเดอปายนะครับก็ยังอยู่ในเป้าหมายยังอยู่ใน target นะผมก็จะไม่พูดย้ำอธิบายแล้วเพราะว่าพูดไปหลายครั้งว่าบาร์ซ่ามีโอกาส ที่จะเซ็นทั้งกุลแล้วก็เดอปายด้วยในกรณีที่ปล่อยมาร์ตินเบรดเวทออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้นะวันนี้มีบทสัมภาษณ์ครับจากแฟรงค์เดอบัว head coach ของ ทีมชาติฮอลแลนด์ครับเขาออกมาพูดถึงเดอปายนะไปสัมภาษณ์กับทางสื่ออิตาลีอย่างตุโต้สปอร์ตครับ เดอบัวบอกว่าผมเนี่ยรู้จักเดอปายเป็นอย่างดีเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มี mentality มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง แน่นอนว่าเดอปายจะไม่มีการฟุ้งซ่านเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆนะเขาเนี่ยเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมและเป็นกัปตันทีมของโอลิมปิกลียง ผมเห็นว่าในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะ และผมเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถเล่นให้กับทีมชั้นนำอย่างบาร์เซโลนายูเวนตุสหรืออินเตอร์มิลานได้ ตัวของเดอปายจะมีการตัดสินใจหลังจากนี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามดูว่าทีมที่เขาเลือก ที่จะย้ายไปเนี่ยจะเป็นทีมไหน เดอบัวพูดมาแบบนี้นะครับย้ายแน่นอน นะโอกาสที่ เดอปายจะอยู่กับ โอลิมปิกลียงต่อไปเนี่ยคือแทบจะเป็นศูนย์เลย นะก็ ข่าวก่อนหน้านี้ถึงขนาดบอกว่าเริ่มหาบ้าน ในบาร์เซโลนาแล้ว นะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บาร์ซ่าเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัว <laughs> นะก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับเราอาจจะได้เห็นทั้งสองคนเลยก็เป็นไปได้เพราะว่า ปัญหาหลักๆที่บาร์ซ่าเผชิญอยู่เนี่ย เรื่องของเพดานค่าเหนื่อยแต่2คนนี้ครับ เอาค่าเหนื่อยมารวมกันเนี่ยยังไม่เท่าซามูเอลอุมติตี้คนเดียวเลย ถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าปล่อยอุมติตี้ออกไปได้เนี่ยโอ้โหไอเรื่องของสล็อตค่าเหนื่อย นะมันจะเหลือช่องว่างเนี่ยเพียบเลยสามารถจ่ายได้อยู่แล้วแบบไม่มีปัญหา นะครับอ่ะจากนั้นมาดูเนย์มาร์กันหน่อยครับ ก็เราติดตามแหล่งข่าวจากสื่อของสเปนนะไม่ว่าจะเป็นพวกสปอร์ตกาตาลุญญาเรดิโอมุนโดเดปอร์ติโบกันมานานแล้ววันนี้ขอข้ามฟากครับไปดูทิศทางของสื่อฝั่งฝรั่งเศสบ้างนะซึ่งเป็นแหล่งข่าวของปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่แหละทางต้นทางนู้นเนี่ยเขานำเสนอเรื่องกับเนย์มาร์นะอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ RMC Sport ซึ่งก็เป็นสื่อเจ้าใหญ่ของฝรั่งเศส RMC Sport เนี่ยเขาบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับตัวของเนย์มาร์ นะรายงานบอกว่า ไม่ต้องมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับตัวนักเตะ นะเนื่องจากตอนนี้เนี่ย เนย์มาร์ ยังคงเปิดกว้างสำหรับโอกาสที่จะขยายสัญญากับเปแอสเชซึ่งทางฝั่งต้นสังกัดเนี่ยก็มีความมั่นใจด้วยนะว่าจะสามารถขยายสัญญากับตัวนักเตะได้ นะครับอาจจะเห็นข่าวลือเชื่อมโยงไปกับบาร์ซ่าแต่เปแอสเชยังคงมั่นใจว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเนย์มาร์จะปฏิเสธการย้ายทีมเพื่ออยู่กับพวกเขาต่อไปอันนี้แหล่งข่าวจาก RMC Sport นะครับ ซึ่ง มันก็ไปสวนทางกับเลอปารีเซียงครับมันก็ยังเป็น เลอปารีเซียงเป็นสื่ออีกเจ้าหนึ่งของฝรั่งเศสซึ่งเป็นสื่อใหญ่เหมือนกัน เลอปารีเซียงนะครับเขาบอกว่า เปแอสเชเนี่ยนะพร้อมที่จะขายเนย์มาร์ และตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรอคอยข้อเสนอจากฝั่งบาร์เซโลนา นะครับเลอปารีเซียงบอกว่าตอนนี้บาร์ซ่ามีการติดต่อสอบถามไปยังเปแอสเชแล้วแต่ว่าคำตอบแรกที่ได้รับจากนาเซอร์อัลเคเรฟีประธานสโมสรเนี่ยก็คือไม่ขาย นะแต่เลอปารีเซียงบอกนะว่า เปแอสเชเนี่ยแม้จะพูดว่าไม่ขายแต่พวกเขาก็ ยังคง รอคอยว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะเสนออะไรมาให้กับพวกเขาบ้างจะมีความน่าสนใจขนาดไหนแล้วถ้าข้อเสนอมันดึงดูดมากเพียงพอเนี่ยเปเชก็พร้อมที่จะปล่อยเนย์มาร์เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับไม่ใช่แค่สื่อสเปนครับสื่อฝรั่งเศสเนี่ยสองเจ้ามันยังรายงานไปคนละทิศคนละทางกันเลย นะดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่าทำไมข่าวของเนย์มาร์กับบาร์ซ่าเนี่ยมันจะกลายเป็นมหากาพย์เพราะสื่อต่างๆเนี่ย มันยังไม่เห็นจุดที่มันสอดคล้องกันยังไม่เห็นจุดที่มันไปในมุมเดียวกันเลยนะครับนี่คือ2สื่อใหญ่จากฝรั่งเศสยังเห็นไม่ตรงกันเลย นะดังนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามดูโดยส่วนตัวเนี่ยแน่นอนผมยังรู้สึกว่าเปเชเขาไม่อยากจะขายให้บาร์ซ่าหรอก นะเพราะว่าถ้าขายให้บาร์ซ่าไปโอ้โห มันดูว่าเป็นการแบบ เอานักเตะไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วสุดท้ายต้องปล่อยกลับคืนให้กับต้นสังกัดเดิมเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบความรู้สึกเสียหน้านิดๆอะไรแบบนั้น นะครับเปเชเขาจะไม่ขายแน่นอนแต่เขาก็รอดู ว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะยื่นอะไรไป ถ้าเกิดว่ายื่นมาแล้วบอกโห แม่งเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้หรือในท้ายที่สุด เนย์มาร์ขอขึ้นบัญชีย้าย นะปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่แบบเบ็ดเสร็จเนี่ยเปเชเขาก็ไม่มีทางเลือกครับยังไงเขาก็ต้องขายเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียฟรีๆหลังจากหมดสัญญา นะครับยังคงเป็นมหากาพย์ต่อไปในเรื่องของเนย์มาร์ก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อ มาดูเรื่องของอันซูฟาติครับวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ ผมได้อ่านแล้ว ผมค่อนข้างที่จะเห็นด้วย นะเป็นการรายงานจากเอราครับสื่อเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า บาร์เซโลนา นะอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะทำการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอันซูฟาติในช่วงที่นักเตะเนี่ยเข้ารับการผ่าตัด วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับตามกำหนดการเนี่ยฟาติจะผ่าตัดกับหัวหน้าทีมแพทย์ของทีมชาติโปรตุเกสในวันนี้คนที่แนะนำคุณหมอท่านนี้ให้เนี่ยคือจอร์จเมนเดสครับเอเย่นของฟาตินี่แหละซึ่งเป็นเอเย่นคนดังชาวโปรตุเกสเขาก็มีความสนิทสนมกับด็อกเตอร์คนนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะสามารถช่วยให้ฟาติเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บได้แน่นอนก็จะเข้ารับการผ่าตัดในวันนี้ซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับฟาติเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดเนี่ย ครั้งที่3ครั้งที่4ของเจ้าตัวแล้ว นะครับแล้วทีเนี้ย สัญญาฉบับปัจจุบันของฟาติเนี่ย นะจริงๆอ่ะมีอยู่ถึงปี 2023 นะสัญญายังเหลืออยู่อีก 2 ปีนะครับแต่ต้องการขยายเพิ่มเพื่อให้นักเตะรู้สึกว่าเฮ้ย เรายังคงเป็นส่วนสำคัญของทีมอยู่นะแม้ว่าเราจะได้รับบาดเจ็บหนักแล้วก็โหห่างหายไปแบบ 6-7 เดือนแบบนี้แต่สโมสรก็ยังพร้อมที่จะต่อสัญญากับเราเพื่อให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมในระยะยาวต่อไปจุดนี้ผมว่าดีนะคืออย่างน้อยทำให้กำลังใจของฟาติดีอ่ะผมว่ามันจะส่งผลไปถึงเรื่องของการฟื้นตัว อาจจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอาจจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นเพราะว่าหัวจิตหัวใจเนี่ยเข้มแข็งไง อันนี้ผมเห็นด้วยแล้วผมก็สนับสนุนด้วยนะครับให้ต่อสัญญากับฟาติเลย แม้ว่านักเตะเนี่ยจะอยู่ระหว่างการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บก็ตาม นะส่วนริกกี้ปูชครับเมื่อวานนี้โรมาโน่ก็พูดถึงปูชด้วยครับ โรมาโน่ยืนยันนะครับว่าบาร์ซ่าจะต่อสัญญากับปูชเพิ่มเติมอีก2ปีแน่นอน 100% คือการขยายสัญญาอย่างเป็นทางการเนี่ย กับปูชยังไม่เกิดขึ้น แล้วสัญญาของนักเตะเนี่ยมันกำลังจะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว นะครับโรมาโน่บอกว่าบาร์ซ่าจะทำการขยายสัญญาแน่นอนมันเป็นออปชั่นที่ระบุเอาไว้ในเงื่อนไขของนักเตะตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ระบุว่าถ้าเกิดนักเตะได้ ดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยบาร์ซ่าก็จะทำการขยายออปชั่นเพิ่มเติมอีก2ปีส่วนเรื่องของโอกาสในการลงสนามเนี่ยก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับโรนัลด์คูมันหรือเปล่าเรื่องนี้ไม่มีใครตอบได้ครับยกเว้นตัวของคูมันเองขนาดนักข่าวผมพยายามไปหาบทวิเคราะห์ว่าทำไมปุชถึงไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเชื่อไหมครับไม่มีสื่อไหนทำบทวิเคราะห์เลยเพราะเขาไม่รู้สาเหตุจริงๆครับ ว่าแท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของ แท็กติกหรือเป็นเรื่องของปัญหาความขัดแย้งที่ตัว โดยส่วนตัวของคูมันเอง นะครับถามว่าเป็นเรื่องของอีโก้ไหมผมว่ามันไม่ใช่อีโก้หรอกถ้าอีโก้คือไม่ส่งลงเลยแต่โอเคอันนี้ยังมีแบบ สอดแทรกลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่น้อย นะครับคือบางคนเนี่ยถ้ามองไปถึงอีโก้ของโค้ชมันเคยมี case study อยู่ นะกรณีศึกษาว่าโค้ชคือจะไม่ส่งลงเล่นเลยแม้แต่นัดเดียว นะครับอันนั้นนะคืออคติอันนั้นนะคืออีโก้แต่อันเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันมีปัญหาบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข นะครับแต่ผมยังคงเชื่อยังคงมั่นใจว่าปุช มีอนาคตกับบาร์ซ่า แน่นอน นะครับก็ให้กำลังใจน้องต่อไปนะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นโมลีบาที่ ที่ได้รับเลือกให้ลงเล่นมากกว่ามันก็คงแบบสลับกันไปเพราะว่าในช่วงที่ปุชได้ลงสนามต่อเนื่องมันก็มีแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองแต่ก็ได้ลงเปลี่ยนลงไป ในเกมอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้มาเป็นคิวของโมริบาก็ค่อยๆสลับสับเปลี่ยนกันไปละกัน นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะอาจจะทำให้เรารู้สึกอุ่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยนักเตะก็จะอยู่กับทีมต่อ ส่วน อุสมานเดมเบเล่ครับเมื่อวานนี้ นะฮะ โรมาโน่ก็เผยเหมือนกันครับว่าบาร์ซ่านะโดยท่านประธานโจน ลาปอต้าเนี่ยต้องการที่จะเก็บเดมเบเล่เอาไว้กับทีมต่อ ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่โรมาโน่รายงานนะครับข่าวที่บอกว่าจะเอาเดม ไปแนบในดีลของเนย์มาร์เนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นจริง นะอย่างที่ผมเคยบอกครับลาปอต้าเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาค่อนข้างชื่นชอบเดมเบเล่เป็นการส่วนตัว นะชื่นชอบในพรสวรรค์ต่างๆของนักเตะ โรมาโน่เนี่ยบอกนะครับว่าการเจรจาต่อสัญญากับเดมเบเล่จะเกิดขึ้น หลังจากจบฤดูกาลนี้เนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยมีถึงปี 2022 ก็คือปีหน้า นะสัญญากำลังจะหมดและเข้าสู่ช่วงปีสุดท้าย แต่ทีเนี้ยลาปอต้าเนี่ยก็คืออยากจะให้นักเตะได้มีสมาธิกับเกมการแข่งขัน นะครับยังไม่อยากให้มากังวลเกี่ยวกับการเจรจาสัญญาใหม่ นะ ก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยกันเดี๋ยวรอจบซีซั่นก่อน โดย โรมาโน่บอกนะครับว่ามีลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสเนี่ยที่เป็น2ทีม นะ เป็น2ทีมที่ ให้ความสนใจในตัวของเดมเบเล่ ฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปี ที่โชว์ฟอร์ม ได้ดีนะ10 ประตูกับ4 แอสซิสต์รวมทุกรายการสำหรับเดมเบเล่ นะครับ ก็ดูแล้วน่าจะอยู่ด้วยกันต่อแหละนะไม่น่าจะได้ย้าย นะครับอ่ะเอฟเวอร์ตันครับ นะอันนี้ก็เป็นโรมาโน่อีกเช่นกันนี่ครับเขาโพสต์ใน Twitter เลยนะครับ โรมาโน่บอกว่าเอฟเวอร์ตันครับมีแผนที่จะเซ็นสัญญา นะคว้าตัวกองหลังเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในซัมเมอร์นี้โดย นะอาราโคเนี่ยครับ เขาวางให้อาราโคเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการเสริมทัพของพวกเขาเลยนะคือ โรมาโน่บอกว่าอันเชลอตติเนี่ยอยากจะได้มากๆแล้วบวกกับความสัมพันธ์นะของเอฟเวอร์ตันกับบาร์ซ่าแต่บาร์ซ่าได้ทำการปฏิเสธ ไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับขึ้นป้ายเลยครับ Not for sale นะไม่ได้มีเอาไว้ขายครับสำหรับอาราโคนะก็คือจะเก็บเอาไว้กับทีมต่อไปนะครับเอเวอร์ตันนี่บางทีก็แบบโอ้โหมึงก็เยอะเกินไปนะ <laughs> คือถ้ามึงเอาอาราโคไปเนี่ย จบเลยนะ บาร์ซ่าซีซั่นหน้านี่คือจบเลยนะกองหลังเนี่ยนี่คือกองหลังที่ดูมีแววดีมากที่สุดและภายในทีมตอนนี้ นะครับก็เป็นอันชัดเจนว่าบาร์ซ่าไม่มีความคิดที่จะปล่อยอาราโคออกจากทีมแน่นอนนะช่วงหลังๆนี่มาเอาไปบ่อยนะเอเวอร์ตันกับนักเตะของบาร์ซ่า นะครับ อัปเดตครับ เรื่องราวของเอเมอร์สันรอยัลครับแบ็คขวาที่ตอนนี้อยู่กับเรอัลเบติสแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาบาร์ซ่าในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็นอกเหนือจากบาเยิร์นมิวนิกวันนี้สกายสปอร์ตรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ามี AC มิลานครับ ที่ก็อยากจะได้เหมือนกันมิลานตอนนี้เนี่ย ผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวานะครับเขามีดาวิเด้ นะซาลาเบีย แล้วก็อีกคนนึงคือเดโก้ดาโลนะครับแต่ว่าเขารู้สึกว่า อยากจะเพิ่มความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาก็เลยมองมาที่เอเมอร์สัน รอยัลนี่แหละนะก็ค่าตัวที่บาร์ซ่าตั้งไว้อย่างที่ผมเคยบอก40 ล้านนะครับถ้ายื่นมาต่ำกว่านี้คือไม่เอา นะก็ถ้าไม่มีสโมสรไหนยอมจ่ายตามค่าตัวที่เรียกร้องเนี่ยบาร์ซ่าก็จะเก็บเอาไว้ใช้งาน นะเพื่อที่จะเบียดแย่งตำแหน่งกับเซจินโยเดสนะครับ นะมีคนคอมเมนต์เมื่อวานบอกว่าดูฟอร์มของเอเมอร์ซอนแล้วโหเหมาะกับบาเยิร์นเลยนะ แบ็ครูปร่างแบบนี้ ในขณะที่โคเซ่กาย่าครับวันนี้มีข่าวที่แฟนๆบาร์ซ่าอาจจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะ แหล่งข่าวต้นฉบับเนี่ยมาจากสื่อที่มีชื่อว่าซูเปเดปอเตสสื่อนี้เป็นสื่อท้องถิ่นของบาเลนเซียเลยนะครับ อารมณ์ประมาณสปอร์ตมุนโดนี่แหละที่เป็นสื่อกระบอกเสียงของฝั่งบาร์ซ่านี่ก็คือสื่อกระบอกเสียงของบาเลนเซียเขาบอกว่า บาเลนเซียเนี่ยไม่มีความคิดนะครับที่จะ ขายโคเซ่กาย่าในตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาแล้วก็ยูเวนตุสนะสำหรับแบ็กซ้ายกัปตันทีมนะครับพวกเขาเนี่ยต้องการจะเก็บเอาไว้ใช้งานแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมกับตัวนักเตะด้วยเพราะว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของโคเซ่กาย่าเนี่ย มีเหลือถึงปี 2023 สัญญาเหลืออีก 2 ปีแล้วก็ตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพเบอร์ต้นๆของบาร์ซ่านะครับที่อยากจะได้มาเป็นตัวตายตัวแทนของจอร์ดี้อัลบา นะแต่ขึ้นอยู่กับการตกลงครับตรงจุดนี้บาร์ซ่าก็ต้องไปเจรจากับบาเลนเซียถ้าเกิดอยากจะได้จริงๆถามว่า เขาอยากเก็บเอาไว้ไหมโอ้โหระดับกัปตันทีมอ่ะเขาก็ต้องอยากเก็บเอาไว้อยู่แล้วแต่เนี่ยถ้าสุดท้ายแล้ว ข้อเสนอมันถูกใจอ่ะ มันตรงใจตามที่พวกเขาต้องการอ่ะในท้ายที่สุดบาเลนเซีย ก็น่าจะยอมปล่อยเพราะว่าบาเลนเซียไม่ได้เป็นทีมที่ ต้องพูดตรงๆนะว่าเขาไม่ได้เป็นทีมที่สามารถรั้งตัวนักเตะสตาร์ดังๆเอาไว้กับทีมได้ตลอด นะดูอย่างในอดีตเนี่ยเขาก็มีการปล่อยตัวหลักออกไปเยอะแยะมากมาย นะแล้วยิ่งปัญหาเรื่องของสภาพการเงินอีกเนี่ย นะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับใครที่อยากได้โคเซ่กายา ปิดท้ายเรามาดูบทสัมภาษณ์ของคอนราดเดราฟอนเต้กันหน่อยเมื่อวานนี้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ นะ AP นะครับเกี่ยวกับอนาคตของเขาเนื่องจากมันมีข่าวกระแสบอกว่า คอนราดเนี่ยอาจจะโดนปล่อยตัว นะเพื่อไปหาประสบการณ์ไปเก็บประสบการณ์ วันนี้นะครับเขาพูดถึงอนาคตของตัวเอง เขาบอกว่าตอนนี้จริงๆเขาไม่มีปัญหานะ เพราะว่า ตอนนี้ ปัจจุบันนี้เขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ในทุกๆสัปดาห์กับบาร์เซโลนาเบ แล้วในแต่ละวันเนี่ยเขาก็ได้รับ การฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ด้วย นะก็คือไม่ได้ไปซ้อมกับทีมชุดเล็กแต่ว่าซ้อมกับทีมชุดใหญ่พอถึงวันเตะ match day กับทีมบาร์ซ่าเบเนี่ยก็ไปเตะกับ ทีมสำรอง คอนราดบอกว่าผมคิดว่า วิธีแบบนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ค่อนข้างรู้สึก happy ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าในฐานะของนักฟุตบอลเนี่ยไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องอยากลงสนามอยู่แล้วดังนั้นในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยผมก็เลย ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่เพราะว่า ผมเนี่ยไม่ได้เล่นกับทีมใดทีมหนึ่งมากนักกับทีมชุดใหญ่ก็ไม่ได้เล่นกับทีมสำรองผมก็ไม่ได้เล่น นะรู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน เพราะว่าในทุกๆครั้งเนี่ยผมมักจะได้เดินทางไปกับทีมชุดใหญ่ พอเดินทางไปกับทีมชุดใหญ่เนี่ยนั่นหมายความว่าผมก็จะพลาดเกมกับทีมสำรอง ในอีก2สัปดาห์ แต่จนถึงตอนนี้นะครับผมได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอติดต่อกันมา 10-11 สัปดาห์แล้วความรู้สึกผมดีขึ้นแล้วผมก็ยังไม่ได้มีความคิดที่อยากจะย้ายทีมนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าสโมสรจะปล่อยไปเล่นกับทีมอื่นในรูปแบบของการยืมตัว นะสำหรับคอนราดเดลาฟอนเต้นะครับตามข่าวก็บอกว่าอาจจะปล่อยยืมหรือขายพ่วงออปชั่นซื้อกลับได้ในอนาคต นะอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับมีประเด็นแบบครบถ้วนเลย นะก็เดี๋ยวเจอกันในทุกๆวันแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็เกมนัดต่อไปนะครับบาร์ซ่าเจอกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยผมจะไป ใครที่บอกว่าอยากจะเห็น reaction อยากจะเห็นการพากย์บอลสดๆเนี่ยผมจะไปอยู่กับ ช่องทางของ beIN Sport นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันทางช่องทางนู้นไม่ว่าจะเป็นทางเพจของ beIN หรือว่าในแอปพลิเคชันของ beIN Sport เดี๋ยวเจอกันฝากเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ